สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมคะขอให้มีความสุขยามเช้ามากๆเลยนะคะ เมื่อคืนคงจะนอนหลับฝันดีกันทุกท่านเลยนะคะ เช้านี้ก็เอ่อพูดคุยกันในเรื่องที่เบาๆสบายใจนะคะ ยังไงเสียก็ทุกๆวันที่ออกจากบ้านนะคะก็ให้ให้ระมัดระวังตัวเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะคะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีหลายแบบนะคะ มีมากมายความคิดที่พวกมิจฉาชีพเขาที่จะสรรหา เอ่อ เก็บเกี่ยว หลอกล่อเพื่อหวังเอาผลประโยชน์ใส่ตัวของพวกมิจฉาชีพนะคะ อย่างเช่น call center ต่างๆ หรือไม่ก็คนที่เราไม่รู้จักหรือว่าคนที่เรารู้จักมานานแต่มีนิสัยเปลี่ยนไปนะคะ พิทูเนียกำลังบานในเช้าๆนะคะ ค่ะ มุมนี้ก็ได้ปรับปรุงใหม่นะคะ เป็นทางเดินที่มีความโค้งดูแล้วละมุนตานะคะ ก็ทำกันเองนะคะ ท่านผู้ชมคะไม่ได้จ้างใครนะคะ ยามว่างก็ทำกันคนละเล็กคนละน้อยก็ทำอยู่ประมาณหนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ายันหกโมงเย็นเลยค่ะ ก็ปรับปรุงแล้วทางเดินก็ดูสวยขึ้นนะคะ ก็มีตุ๊กตาตัวใหม่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะมาประดับให้สวนหย่อมดูน่าสนใจขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่วุ่นวายกับชาวบ้านนะคะ ไม่วุ่นวายกับข่าวของผู้อื่นนะคะ ข่าวของผู้อื่นในที่นี้ก็คือข่าวโซเชียลนะคะ ที่สร้างความแตกแยกนะคะ ที่สร้างความแตกแยกในเนื้อเรื่องต่างๆที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ถกเถียงกันจนเกิดเป็นปัญหาลามกว้างนะคะ สิ่งเหล่านี้ ถือว่าเป็นปัญหาในบางกลุ่มเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นไปทั่วทุกหย่อมหญ้านะคะ ผู้ที่มีความเข้าใจเขาก็เข้าใจ ผู้ที่ไม่มีความเข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจ ยุคนี้ไม่รู้เป็นอะไรแบ่งพรรคแบ่งพวก แต่ที่แน่ๆเราก็พูดถึงเกี่ยวกับคนชั่วแล้ว คนชั่วเขาก็จะเข้ากลุ่มคนชั่ว และเขาก็จะเข้าข้างกันนะคะ ส่วนคนดีนั้นก็จะต้องอยู่แต่กับกลุ่มคนดีนะคะ ตุ๊กตาตัวนี้ชอบมากเลยค่ะ ใบหน้าของตุ๊กตาหวานอ่อนช้อย มีนกอยู่ในฝ่ามือนะคะ เป็นตุ๊กตาที่ดูและผ่อนคลายทางสายตานะคะ งดงามทีเดียวเลยค่ะ ก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งใจว่าจะแต่งสวนหย่อมไปทีละนิดทีละนิด โดยที่ไม่ต้องจ้างใครนะคะ ทำเอาเองชอบแบบไหนก็แต่งไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดเงินด้วยล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ นะคะ ระมัดระวังนะคะ ออกจากบ้านขับรถขับอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ มันทำความดีนะคะ คนเราไม่แน่นอนว่าจะตายตอนไหนนะคะ อย่ามันทำความชั่ว อย่าข้ออย่าช่ออย่าโกงสมบัติของชาวบ้านนะคะ ยุคนี้สมัยนี้สมบัติอยู่ในปากนะมันยังล้วงเอาไปโกงเอาไป อ่าล้วงออกจากปากเอาไปโกงเอาไปแบ่งกันนะคะ ซึ่งอันตรายมากทีเดียวนะคะ ผู้ที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอก็ไม่รู้ แต่ผู้ที่เคยพบเคยเจอนี่เห็นแล้วว่าจิตใจของมนุษย์เดี๋ยวนี้นะคะ มัน ไร้ศีลธรรมเลยล่ะค่ะ ไร้ศีลธรรมจริง ๆนะคะ ชอบแกล้งกัน แกล้งแล้วก็ไปฉลองกันเฮฮากัน ทั้งๆที่เขาสร้างสมบัติมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา แต่ก็ยังไปยื้อแย่งเอาของเขาฉ้อโกงเขา ดังนั้นประชาชนทั้งหลายนะคะ พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ระมัดระวังนะ ระมัดระวังมากๆเลย อันตรายนะคะทำให้เสียสุขภาพจิตด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ไฟฟ้าจะดับนะคะ เราก็จะต้องรีบส่งคลิป YouTube ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีไฟฟ้า ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ พบแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ